นานครับ
ชื่อด้วยครับ
สนาม
น้องครับเซ็นชื่อด้วยครับ
ไม่เข้าครับสีเขียว
ยิงฉุบเอาไหม
ครับลูกนี้ครับเป็นความหวังของทีมครับเบอร์ 4ครับเบอร์ 4โอ้ รอนานอีกแล้วกู ครับเบอร์ 4ครับเบอร์ 4ครับลูกนี้ครับลงมาครับ เรียบร้อย เป็นความกดดันอีกอย่างนะครับ
ขออนุญาตครับ สนามหนึ่งครับ 13 ปีชายครับ ทีมเทคดี้ครับ รายงานตัวที่สนามหนึ่งแล้วนะครับ
ลงไปครับเรียบร้อยลงครับลง โอ้ สองทีมที่ยิงเข้าอยู่คนเดียวเลย อ้าวเรียบร้อยครับเบอร์ 1ครับจะเป็นปาฏิหาริย์ไหมครับลูกนี้ เรียบร้อย หมีน้อยนะครับชนะไปด้วยสกอร์ 13-12 นะครับโอ้โหยิงจุดโทษโคตรนานเลย
ขออนุญาตครับ 13 ปีชายครับ สนามหนึ่งครับไตรมิตรวิทยาลัยทีมบีครับ
คืนเสื้อนะครับน้องแข่งเสร็จแล้วคืนเสื้อได้ครับไปคืนที่บอดตกนะครับ
รายงานตัวที่สนามหนึ่งไว้นะครับ
คู่ต่อไปครับลงสนามครับทิว 1ครับทิว 1เร็วทิว 1ลงสนามครับทิวไผ่งาม 1ครับกับทีม PBCA ครับ PBCA หมีน้อยครับมาเซ็นชื่อนะครับหมีน้อยไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะไม่รู้ว่าคุณชนะหรือแพ้นะครับ โอ้ขาดลอยแล้วมั้ง
เทพศิรินครับรุ่น 15 ปีครับเทพศิรินครับ อยู่ไหมครับเทพศิรินครับรุ่น 15 ปีครับส่งตัวแทนมาหน่อยครับสนาม 2 ครับ
สนามหนึ่งครับ 13 ปีชายครับ ทีมเทคดี้ครับ รายงานตัวที่สนามหนึ่งด้วยนะครับ
สนาม3 20 ปีครับทิวไผ่งามครับ
คู่ต่อไปของสนาม 4นะครับเตรียมตัวนะครับคิตตี้คอมมานโดนะครับเตรียมตัวนะครับคิตตี้กับสามเสนบีบอยนะครับเตรียมตัวสนาม 4นะครับ
ทิวไผ่งามทีม2ครับทิวไผ่งามทีม2ครับสนาม3ครับรุ่น20 ปีครับรายงานตัวด้วยครับทิวไผ่งามครับ
น้องครับด้านหลังครับน้องครับ ข้างหลังครับข้างหลังน้องเห็นมือไหมหลบหน่อยครับหลบหน่อย
สนามหนึ่งครับสนามหนึ่ง ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ถอยหลังน้องถอยหลังเลยเสื้อชมพูถอยหลังครับ ถอยหลังถอยหลังครับถอยหลัง โอ้โหเบอร์3นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย โคตรสูงเลย
คู่ต่อไปสนาม3ครับทีมทีมกับสามเสนวิทยาลัยทีมเอครับลงสนามเลยครับ
เด็กสมัยนี้มันกินอะไรเป็นอาหารวะ
ทีมทีกับสามเสนวิทยาลัยทีมเอครับ
ไม่ได้ครับ 3 วิครับ3
กุ๊กกุ๊กครับ
วิ
15 ปีครับรายงานตัวด้วยครับทีมกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กครับรายงานตัวด้วยครับรุ่น15 ปีครับสนาม2ครับทีมกุ๊กกุ๊กครับ
13 ปีชายครับสนามหนึ่งครับทีมเท็กซี่ครับ
ครับแดงส่งบอลครับแดง
รายงานตัวที่สนามหนึ่งด้วยนะครับ
15 ปีครับทีมกุ๊กกุ๊กครับอยู่ไหมครับกุ๊กกุ๊ก
2 แต้มดังครับลูกนี้ดังครับ2 แต้ม ดังได้แต่อย่าโหดนะน้อง เดี๋ยวแป้นพี่พัง
ถ้าหมดแป้นนะครับโดนตัดด้วยครับ1 คะแนนนะครับ
อย่าโหดนะจ๊ะ บอลออกจ้า
เช็ค
ถือเป็นความโชคร้ายของน้องนะครับที่โยนไปโดนผ้าใบนะ
15 ปีครับอยู่ไหมครับทีมกุ๊กกุ๊กครับ
โอ้ยลูกนี้ โอ้ สูงไปมั้ง นับแต้ม
ทีม 15 ปีครับทีมกุ๊กกุ๊กครับอยู่ไหมครับกุ๊กกุ๊ก กีฬากรุงเทพครับทีม A ครับรายงานตัวด้วยครับสนาม2ครับ กีฬากรุงเทพครับทีม A ครับรุ่น15 ปีครับรายงานตัวสนาม2ด้วยครับ
นะครับ13 ปีชายครับเทคดี้ครับรายงานตัว นะครับสนามหนึ่งครับ13 ปีชายครับ จารุวัฒน์ทีมบีบอยครับจารุวัฒน์บีบอยครับ รายงานตัวที่สนามหนึ่งนะครับกรุง